สวัสดีครับวันนี้บูมจักรเพชรครับวันนี้มาแบ่งปันพระเครื่องกันก็คือหนึ่งหลวงปู่ที่เรานับถือกันในอดีตหลวงปู่ธูปวัดแคนางเลิ้งหรือพระราชธรรมวิจารณ์องค์นี้เนี่ยสร้างเป็นวัตถุมงคลเนี่ยหลากหลายรุ่นครับหนึ่งในรุ่นที่นำมาแบ่งปันในรุ่นนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยันด้านหลังเนี่ยนะฮะท่านมีบทณจังงังโมจังงังพุทธจังงังทาจังงังต่อด้วยยันประจำตัวของท่านเลยซึ่งอยู่ในทุกๆเหรียญในเหรียญหลายๆรุ่นจะมียันตัวนี้เหรียญรุ่นแรกก็เป็นยันตัวนี้เหมือนกันมียันอสังวิสุโลปุสาภุพะหรือนวหรคุณด้วยในยันรุ่นนี้เนี่ยมีครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นทั้งแคล้วคลาดกำลังกายเพราะว่ามีณจังงังโมจังงังแล้วก็คงกระพันชาตรีที่อยู่ในเหรียญนี้นะสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลวงปู่ธูปเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ของดาราชื่อดังก็คือท่านมิตรชัยบัญชานั่นเองนะครับเกจิอาจารย์องค์นี้เนี่ยท่านสร้างวัตถุมงคลได้เป็นที่ยอมรับและมีหลายๆอย่างที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยข้อมูลอย่างแท้จริงนะครับวันนี้ผมมีมาแบ่งปันให้ห้าร้อยบาทผมได้มาจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยเหรียญอยากให้บูชากันถ้าใครอยากได้เหรียญรุ่นนี้ทักมาในเพจข้อความข้างล่างได้เลยนะครับสวัสดีครับ